99 วันที่ฉันต้องติดอยู่ในป่า เดินไปเดินมาหลงทางหมดแรงแต่ก็ยังจะออกไม่ได้ ต้องช่วยชีวิตอีก4คนที่เข้ามาหลงอยู่ในนี้เพราะมีพวกทำพิธีปลุกเรียกปีศาจกวาง ผมเดินอยู่ในป่า แล้วมาด้วยเสื้อ I'm Noob มาสู้กับ werewolf วู้ เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น คือรอบนี้นะครับ อัปเดตมา 99 วันเนี่ย อัปเดตมาเป็น เฟอร์นิเจอร์อัปเดตนะครับ คือผมปวดหัวเลย <laughs> ทำไมต้องเน้นแต่งบ้านด้วยพี่ คืออยู่ในป่า 99 วันนี่แบบเป็นคลาสใหม่ เป็นศัตรูใหม่ เป็นพื้นที่ใหม่ให้สำรวจไม่ได้เหรอ ทำไมต้องเป็นการแต่งบ้าน เหมือนจะมีเวิร์กช็อปใหม่ด้วย เป็นโต๊ะ craft ใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม อุปกรณ์ใหม่ แต่หลักๆคือเฟอร์นิเจอร์นะครับ มีคลาสใหม่ไหม Decorator นะครับ คนแต่งบ้านฮะ อ๋อมีการ trade เฟอร์นิเจอร์เหรอ trade เฟอร์นิเจอร์ trade เฟอร์นิเจอร์ โอ้โห ไม่อยากแต่งบ้านเลยอะ อย่างอื่นก่อนได้ไหมอะ Ranger แล้วกันมา Ranger นะครับ มีปืนมาให้ มีกระสุนมาให้ 18 นัด เริ่มต้นด้วยกระสุน 18 นัด เลเวล2เลเวล2 250 เราทำ quest ก็ได้นะ level up เหมือนกัน มีโอกาส 10% ที่กระสุนที่ใช้ไปแล้วจะไม่ได้ใช้นะฮะ เป็นการ refund คืน ยิงไปแล้วกระสุนไม่ลด ต่อไปเลเวล3เหมือนกันทำ quest ได้เหมือนกัน แต่เยอะอยู่ เลเวล3คือเริ่มต้นด้วยกระสุน 30 นัดครับ เป็นรีวอลเวอร์แล้วก็มีไฟฉายด้วย เริ่มต้นกับการเก็บไม้ เก็บเท้ากระต่าย รอ trader มาเพื่อเก็บกระเป๋า อันนี้ปลูกได้ก็ไปปลูกใกล้ๆบ้านนะฮะ จะได้ตัดได้ ตรงนี้ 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 เจ้ากระต่ายเร็ว ขากระต่ายหน่อย ขอสักขาหนึ่งเร็ว อ๋ออยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ อย่าวิ่งไปไกลสิเฮ้ย โอ้ออดรอปแล้วโอเค ใช้เวลาคุ้มค่านะฮะวันแรก มืดแล้วก็อย่าไปกลัว ยังไม่มีอะไร ทำใจให้ล่มๆ มีแต่กระต่าย โอ้สวัสดีกวาง ฮัลโหลฮัลโหล มาทำไม เหมือนจะมี cutscene ใหม่ด้วยนะฮะเจ้ากวาง น่าจะต้องอยู่ครบ 99 วันก่อน ขากระต่ายไป ขอกระเป๋าก่อนเลย เอาไปสิครับพี่ กระเป๋าก่อนเลยครับ โอเคแล้วก็ไปตามหาต่อไปอะไรนะ Wolf Wolf โอเค เดินถอยหลังได้นะฮะขวาน เขาโจมตีเราไม่โดน โอ้ไม่ drop จริงๆครับ แป๊บหนึ่งต้องหาที่ trade ให้ได้ฮะ จังหวะ trade นี่แหละสำคัญ ไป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  wolf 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 นี่ ขวานครับแน่นอน เรียบร้อย พอดีเลยกลางคืน ส่วนชิ้นเนื้อเดี๋ยวตั้งไว้เดี๋ยวค่อยทำกับข้าว เราครับ หม้อหุงข้าวได้ยังขยายได้โอเคเลเวล2มา cutscene อันนี้โอ้ มีด้วยเหรอ กวางลากเจ้าหมาไปเมื่อกี้ <laughs> ไม่เคยเห็นนะ อะไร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  ตายังไม่แดงตายังไม่แดง เหล็กไปไหนหมดเนี่ยเหล็กเหล็กเหล็ก นี่น้อยจัง บนบ้านก็ได้ อยู่ไม่ไกลไม่เป็นไร นี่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 โอเคโอเค หยิบสมบัติด้วย โอ้ยกระเป๋า มีอยู่แล้วอ่ะ ไปกลับบ้าน อัปเกรดมาอีกขั้นหนึ่ง โอเค ต่อไปหม้อหุงข้าวใช้เหล็ก10ไม้15ไม้15ทำหม้อหุงข้าวก่อน เฮ้ย มีเสียงม้า เสียงม้ามาจากไหน อ๋อ trader ขี่ม้ามาเหรอ อยู่รอบๆทำ map ก่อนได้ไหม map ดูได้ไหมดูได้ไหม trader อ๋ออยู่นี่ครับอยู่แถวนี้อยู่กลางๆ โอเคตรงนี้เด็กคนแรกเดี๋ยวค่อยมาช่วย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง trader ก่อนอ๋อนู่นไง มีอะไรให้ trade บ้างครับคุณลุง อือฮึ ใช้เหรียญซื้อเหรียญที่เก็บมา มันเป็นของตกแต่งแล้ว ทำอะไรได้ <laughs> เก้าอี้แคมปิ้ง เก้าอี้มาก็ได้มา มันทำอะไรได้อะ มานี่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 เป็นอาหารด้วยสู้ด้วยโอเค อือฮึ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  โอเค หิวมากหิวมากมีอะไรกินบ้างแถวนี้นี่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 เบอร์รี่เบอร์รี่ กินก่อนกินก่อน อือฮึเรียบร้อย คืนนี้บุกครับคืนนี้โดนบุก แป๊บหนึ่ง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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มานี่เร็ว กลับบ้าน ขอของด้วย โอ้โหรีวอลเวอร์ ไหนล่ะใครอยากจะบุกมาบุกมาเลย คืนนี้ หิวเหรอหิวกินก่อนแป๊บหนึ่ง กินเลยครับหิวก็กิน หิวก็กิน บุกมาแล้ว เฮ้ย what มีเดินเข้ามาด้วยเหรอเฮ้ย โอ้ไม่โดน อือฮึ โอ้ย อืม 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 drop เงินด้วยแฮะ คำถามคือเฟอร์นิเจอร์ มีไว้ทำอะไรโอเคครับเราขาดเหล็กนะฮะ อันนี้มาไป อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวรอไว้ทำอาหาร เหล็กเก้าอี้อ๋อฮะเก็บเก้าอี้ไปได้ด้วยเหรอเป็นไม้หรือเปล่าเก้าอี้ หิวอีกแล้ว หิวบ่อยมากวันนี้ น้ำมัน โอเคได้น้ำมันมา เติมไปเลยครับน้ำมัน ไฟยังเลเวล3อยู่เลยนะฮะ อ่ะเก้าอี้ เก้าอี้นั่ง ครับแล้วทำอะไรได้นั่งได้ <laughs> นั่งเพื่ออะไรถามก่อน หม้อหุงข้าวกับ อันนี้คือเครื่องทำ ต้องเก็บเหล็กกับไม้เยอะๆเลยฮะโอเคเก็บไม้ก่อน เราต้องการเครื่องทำน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็หม้อหุงข้าว โอ้ยเหล็กน้อยมากวันนี้ ไม่ค่อยเจอเหล็กเลย อันนี้ใส่ตรงนี้ไปให้หมดเลย ครับผมใส่ไปให้หมดเลยตรงนี้ แล้วก็โคมาโค นี่ใส่ไป น้ำมัน เต็มแล้วทีนี้ มาหุงข้าวก่อน มา ดับหิวดับกระหาย โอ้ผิด กดผิดกดผิดมันต้องหยิบแบบนี้ แล้วก็มาใส่ นี่เก็บไว้เอาไว้กิน เวลาหิวมา เชื้อเพลิงไบโอโอ้ไฟขึ้นช้าจริงๆของกินเพียบ ไม่ต้องห่วงแล้วของกิน กินไปเลยเติมได้เยอะมากตรงนี้คือฐานใช่ไหมเนี่ยใช่ครับผมโอ้โห <laughs> ฐานของดีก็จริงแต่ว่าสู้ยากยาก ยากมาก แต่ค่อยๆไปได้นะค่อยเก็บค่อยๆไป แป๊บนึงอย่างนั้นเก็บตรงข้างนอกก่อน บังเอิญเจอพอดี กลับบ้านเร็ว ของเต็มแฮะ อันนี้อะไร shotgun ก็ได้ โอ้ เมล็ด ครับต่อไปอัปเกรดครับอัปเกรดโต๊ะ ต้องการอันนี้2อันต้องการเหล็กด้วยเอาเตียงก่อนดีไหมเตียงก่อนก็ได้ เตียงต้องเก็บไม้เยอะหน่อยโอเค มาอีกแล้ว trader คือมันไม่มีประโยชน์เลยอะของตกแต่ง เพื่ออะไรก็ไม่รู้ trader โอเค trader มา ไปเลยอัลฟา กระเป๋าใหญ่ขึ้นหรือไรเฟิล ไรเฟิลแล้วกัน <laughs> โอ้ยฟ้าผ่าต่อไปใช่อะไรโอเค bear เจ้าหมี มา อาวุธมา วันที่13ครับ13วันนานมาก มาเลยมา กินก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งกินเลย ไรเฟิลมาอยู่ไหน ตัวมีอาวุธอยู่นี่ อุ้ย ไปซะโต๊ะเบอร์สูงสุดเรียบร้อย ต่อไปเตียงแล้วก็อันนี้ด้วยเข็มทิศช่วยเด็กมาได้2คนนะฮะเหลือครับเตียง ครับเตียงแล้วก็ขยายไฟให้สูงสุด อ่ะครับเตียงก่อน20มา เตียงแรก วันจะได้ไปเร็วๆเตียงที่2ใช้เหล็ก5โอเค เตียงที่2มาโอ้โหเลือด ฟ้าผ่า แล้วก็เตียงที่3ยังไม่ได้ใช่ไหมเหล็ก10ไม้10สายล่อฟ้า เหล็ก8โอเค ต้องใช้เหล็กเยอะ โอ้ เปลืองกระสุน มาหยิบสมบัติตรงนี้ มี2อันโอ้โหน้ำมัน อันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้อาจจะต้องสู้ใช่ไหมไม่ drop หนังด้วยอ่ะ นี่เราไป trade โอ้ ได้แต่ของเดิมของที่มีอยู่แล้ว ขอของดีๆหน่อย ของดีๆหน่อย โอ้ เซ็งมาก เอาไมโครเวฟไปด้วย ไปกลับบ้านกลับบ้าน เหล็กเยอะวันนี้เหล็กเยอะ ตรงนี้ก็มีอีกอันหนึ่ง โอเคด้านนี้เดี๋ยวค่อยมา หิวอีกแล้วใส่ไปให้หมดใส่ไปให้หมดใส่ไปให้หมด ถังน้ำมันมานี่อันนี้มานี่อันนี้มานี่อันนี้มานี่ อันนี้มานี่ ที่ขุดน้ำมันต้องใช้เหล็ก เตียงเคครับ เพิ่มวันไปเลยเพิ่มวันไปเลย มาอีกแล้วอ่ะ trader นี่ก็เติมไปไม่เต็มสักที คนต่อไปอยู่ไหนนะเฮ้ยอันนี้ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยไม่เคยเห็นแฮะ What อ๋อที่เขาบอกว่าเป็น เวิร์กช็อปใหม่ใช่ไหมเปิดได้ไหมเนี่ยโอเค โต๊ะ craft ใหม่อยู่ตรงนี้นี่เอง มีทั่งอยู่ตรงนี้ใส่เข้าไปใช่ไหมใช่กี่อันน่ะอ๋อปีนได้ อ๋อโอเค อยู่ในนี้เหรอ เอาปีนขึ้นไปอันนี้เก็บได้โอ้ยไม่ยากหยิบสมบัติด้วย โต๊ะ craft ใหม่ชุดเกราะสักที มาครบแล้ว ครับผมเรียบร้อย อันนี้เก็บมา โต๊ะ craft ใหม่ craft อะไรได้บ้าง โว้ว ค้อนเหรอ bandage โอ้โห torn body อ๋อใช้ของเยอะอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้4อัน wolf pelt bear pelt bunny foot แล้วก็เหล็กอีก10โอ้เลือกอย่างอื่นไม่ได้แล้วด้วยโอ้ยครับของโหดมากไหนอยู่นี่ ทำอะไร มี2ตัว ทำอะไรโอ้โหที่ craft คือแบบ craft ยากมาก ใครมันจะไป craft ได้เนี่ย เอาล่ะผมว่าช่วยเด็กให้ครบก่อนดีกว่า เอาคืนนี้กวางหิว ก็ไปหาอะไรกินสิ บอกอะไรเรา <laughs> กวางหิวผมก็หิวครับ ยังไม่ได้กินอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราต้อง craft พวก เตียงแล้วก็ไปช่วยคนที่เหลือก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน คืนนี้กวางตาแดง แล้วเป็นยังไงตาแดง แสบตาเหรอ ทายาไหมยาแดง แก้ตาแดงหรือเปล่าไม่รู้เน้นเตียงก่อนเลยแล้วก็ช่วย คนที่เหลือ ต้องการเข็มทิศ ฮะทีนี้ คนที่3ยังไม่ขึ้นมาเลยอ่ะแสดงว่ายังไม่เจอใช่ไหม อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนู้น ด้านนู้นเลย โอ้ยฟ้าผ่าทำไมเนี่ย ไปแล้วหนึ่ง โอ้ได้หนังด้วยดีมาก โอเคอ๋อ2ตัวเองเหรอ โอเคครับไป คนที่3มา มาอยู่ด้วยกันซะ เหลืออีก1คน4คนเตียงครบแล้ว ทีนี้วันก็จะไปเร็วขึ้น medkit <laughs> ขออะไรที่เป็นอาวุธอะไรหน่อยก็ไม่ได้นี่เตรียมไว้ทำอาหารเตรียมไว้ทำอาหาร อันนี้เอาไว้เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงได้ แล้วก็อันนี้ไว้ trade ครบหรือยังอีก1คนขึ้นมาไหมคนสุดท้าย ตรงนู้น อ๋อกดปุ๊บมาปั๊บเลยเหรออ๋อโอเคครับดีมากเดี๋ยวค่อยไป กินก่อนคนสุดท้ายวันนี้ trader มาไหมเอา trader มา thank you รออยู่นานแล้วอันนี้ไปเลย Bear Pelt Strong Axe ไฟฉาย on body แน่นอนครับ ขวานดีกว่า ขวานที่ดีที่สุด ปุ๊บโอ้โหทีเดียว ผมว่าไปช่วยอีกคนหนึ่งก่อนดีกว่า อ๋อยังไม่เปิด ยังไม่ถึงโอ้ ต้องไฟขั้นสุดท้ายก่อนโอ้โห โอ้มีคาถาด้วยคาถาแบบใหม่ กระสุนมี13นัด โดนทุกนัดครับผมเขายิงเราโดนทุกนัด medkit medkit heal ก่อน เช้าแล้วยังไม่ไปอีกยังไม่ไปอีก โอ้โห ไฟมาไฟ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  ไฟมาก่อนไฟมาก่อนแป๊บเดียวมืดแล้วอะตัดไป2ต้นเอง <laughs> ชีวิตลำบากเหลือเกิน แป๊บแป๊บก็มืดอะไรเนี่ย ตอนนี้ต้องขยายไฟอย่างเดียวแล้วฮะเพราะว่า คนสุดท้ายพื้นที่ไปไม่ถึง กระสุนหน่อยเหอะ thank you <laughs> เจออันเดิมหลายรอบมาก ผมว่าสร้างเครื่องขุดน้ำมันก่อนแป๊บหนึ่ง มันเติมได้เยอะกว่า เพราะว่าเติมแบบนี้ยากมากกว่าจะเต็ม เติมแล้วเติมอีกเติมแล้วเติมอีก เอาละหาอาหารก่อนครับ อีกนิดนึงน้ำมันได้ยังใกล้แล้ว น่าจะเป็นเลเวล6ได้แล้วนะฮะโอ้ยเติมยากมากเลเวล6มาแล้วโอเค ก่อนที่ฝนจะตก โอ้ยยังอีกเหรอ มันเติมยากจริงๆเลยน้ำมันเนี่ย ขยายไปซะโอ้โหกว่าจะได้ โอเค ไปตามทางตรงนู้น ขออันนี้ก่อนขอเผื่อเป็นอะไรที่มัน ใช้งานได้ดีหน่อย โอ้โห Defense Base น่าจะเป็นกับดักนะฮะ อีก2ตัว โอ้ยไม่โดน ไม่โดนครับผม ดึกแล้วด้วยโอ้กลับบ้านก่อน91บวก8เป็น99เอา98โอ้ขาดอีก1นี่ยิงไม่โดนไปหากระสุนก่อนหากระสุนก่อน โอ้ สู้ยากเหลือเกิน ชุดเกราะไอออน สักที โอ้โห โอเคเปิดก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จะได้แบบจบๆไป อันนี้ด้วยเปิดมา โอ้ เพิ่งจะมาได้ตอนนี้ thank you กลับบ้านนะกลับบ้าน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 ครับกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านตรงนู้นตรงนู้น กระสุนหมดแล้วนะ ไม่เหลือแล้ว เหลือนัดเดียว ที่เหลือก็มีขวานอาจจะเป็นคืนสุดท้ายนะคืนนี้เพราะว่า มัน99วันแล้ว ว้าเหนื่อยมาก เป็นเกมที่เล่นแล้วเหนื่อยมาก <laughs> เลือดใครลดตรงนี้สิมาตรงนี้มาตรงนี้ นั่นแหละเหยียบเลยเหยียบกันเหยียบกันให้หมดมานั่นแหละโอ้โห easy เลยครับได้อันนี้มา เดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้ ไม่ยอมเดินมาโอ้โห <laughs> เอาโอ้ นี่คือเรนเจอร์ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs>